หากพูดถึงสวนสนุกคนส่วนใหญ่มักจะนึกถึงเครื่องเล่นผาดโผนต่างๆที่สร้างความสุขแล้วก็ตื่นเต้น แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมสวนสนุกที่ขึ้นชื่อว่าน่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลกกันดูบ้างค่ะ ที่น่ากลัวนี้ไม่ใช่ว่าออกแบบมาให้น่ากลัวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเครื่องเล่นในสวนสนุกดูแล้วไม่น่าจะปลอดภัยต่างหาก ขึ้นไปเล่นทีก็ต้องลุ้นทีค่ะว่าจะมีชีวิตรอดลงมาหรือเปล่า เริ่มต้นกันที่กรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือเชื่อว่าใครที่เดินทางเยือนเกาหลีเหนือก็ต้องรู้สึกไม่ปลอดภัยและผ่อนคลายนัก และยิ่งเดินทางไปที่สวนสนุกแคซอนยุสแล้วไปเจอกับเครื่องเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ของที่นั่น ก็คงยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยเข้าไปใหญ่ เพราะดูเหมือนเครื่องเล่นเหล่านี้จะสร้างขึ้นนานหลายทศวรรษจนหยากไย่ขึ้นเลยล่ะค่ะ ส่วนที่อาเซอร์ไบจานผู้สื่อข่าว CNN เล่าว่าได้เข้าไปบ้านผีสิงบาคู แต่ต้องตกใจอย่างมากเมื่อมีวัสดุติดผนังตกลงมาใส่จมูกและฟันของเขาท่ามกลางบรรยากาศสยองขวัญอันมืดมิด นับเป็นหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้เขาไม่มีวันลืม ต่อกันที่สวนสนุกเอแรมของประเทศอิหร่าน โดยเครื่องเล่นที่น่าหวาดเสียวที่สุดก็คือเครื่องเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์ที่เห็นกันอยู่นี้ นอกจากจะค่อนข้างเก่าแล้ว มันยังเป็นเครื่องเล่นที่ถูกสร้างให้ตีลังกาได้ในวงแคบที่สุดเท่าที่เคยพบมาเลยค่ะ ลืมเรื่องเครื่องเล่นในอิหร่านไปก่อนนะคะ ตอนนี้ไปเพลิดเพลินใจกับเครื่องเล่นสุดแสนธรรมดาอย่างชิงช้าสวรรค์ในสวนสนุกกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลแต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ชิงช้าสวรรค์ของที่นี่นั้นหมุนเร็วกว่าชิงช้าสวรรค์ปกติถึง 11 เท่า คุณจะไม่แปลกใจเลยถ้าได้ยินเสียงคนข้างๆกรีดร้องด้วยความหวาดเสียว ไปปิดท้ายกันที่เครื่องเล่นแชโรเพลนหรือเครื่องเล่นที่ผสมผสานระหว่างเครื่องบินกับเก้าอี้แห่งความเจ็บปวด ตั้งอยู่ในเมืองชิงเต่ามณฑลซานตงของจีน เมื่อเครื่องเล่นเริ่มเคลื่อนที่เหวี่ยงตัวด้วยความเร็ว มันจะทำให้คุณรู้สึกแทบขาดใจผู้สื่อข่าว CNN บอกว่าถ้าได้ลองเล่นก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเวลามันผ่านไปนานขนาดนี้ และเมื่อไหร่จะได้เวลาเครื่องหยุดทำงาน และถ้าให้เลือกได้เขาก็ขอนั่งเครื่องบินที่สร้างขึ้นในยุค 1970 มากกว่านั่งเครื่องเล่นแห่งความเจ็บปวดนี้อีกครั้ง และนี่ก็คือสวนสนุกที่เรียกได้ว่าน่าสะพรึงกลัวที่สุดในโลก เพราะดูแล้วไม่น่าจะปลอดภัยนั่นเองค่ะ รดา สิริสายพิรุณทีมข่าวต่างประเทศสปริงนิวส์รายงาน
และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าว